สวัสดีค่ะน้องพอเพียงทุจ้าหน่อยพอเพียงสวัสดีค่ะพอเพียงสวัสดีค่ะกล้องหน่อย สวัสดีค่ะบ๊ายบายก็ได้ลูกบ๊ายบาย ทักทายหน่อยกำลังเล่นน้ำ กำลังเล่นน้ำกำลังเล่นน้ำกันว้ายฉีดตัวเองเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียก ฮัลโหล
ฉีดแม่ดีกว่า
อ้าวฉีดแม่เหรอสวัสดีสวัสดีไลฟ์สด มาในโทนม่วงนะวันนี้มาในโทนม่วงสงกรานต์บ่หยุดเด้อจ้ามาส่งของมาส่งของอยู่โกดังเหมียนเก่าเหมียนเดิมจ้ะ เมื่อกี้ สวัสดีเด้อ สวัสดีเพื่อนๆจ้า บ่ได้หยุดดอกจ้าสงกรานต์ เอาของมาส่ง2ถุงบักใหญ่ เอาของมาส่ง สินค้าข่อย พนักงานเขากำลังกินกันสนุกสนาน ส่งยังแบดแซดยังบอยดูพอเพียงสักก่อนเท่ไหมล่ะเท่ไหมล่ะไหนฉีดน้ำให้ดูหน่อยลูก ปิ้ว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  เลิศมาก ฮะถอดแว่นตาเหรอไม่ถอดก็ได้เดี๋ยวแม่ตั้งกล้องดีๆก่อน สวัสดีเด้อมาส่งของจ้า มาส่งของจ้าไลฟ์สดสวัสดีไลฟ์สดสวัสดีเฟซบุ๊ก พอเพียง ฟังนี่มันบ่เห็นดินี่
แม่จ๋า
กระเป๋าตังค์จนไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดนี่ฉีด
แม่ที่เรามาเหรอ
ใช่มาส่งของที่โกดังจ้า
หัวหน้าย้ายกล้องดีกว่าไหม
โอ้ย
ค่ะค่ะค่ะอ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอเคถ้าอย่างเงี้ย
ปิ้ว ได้
อุ้ยยาว
ยังอีหยังแน่พี่น้อง
ไม่เลื่อนไม่เลื่อนไม่ข้ามเลย
ลืมไปลืมไป ส่งยังแบดแซดยังบอย
คุณสวิงครับมีอยู่ในกล้องนะครับรบกวนมาวันเกิดด้วยนะครับ
อ๋อเดี๋ยวหัวหน้าเห็นใช่ไหม
เพราะว่ามันมีกลุ่มที่ดูกล้องอย่างเดียวครับหัวหน้า ก็ดูไอ้เนี่ย
อ๋อ
ผมมาเห็นเจ๊สวัสดีจ้า
ไม่ได้เลยใช่ไหมไม่ได้เลยขอโทษขอโทษ <laughs> โอ้ยสงกรานต์ไปเที่ยวไหนคะพี่เพียนสวัสดีเด้อสวัสดีคุณออฟค่ะ สวัสดีคุณ นี่ยังนี่ ทัศาบอกคุณออฟ สวัสดีเด้ออุ้ยเบิ่งทรงผมข่อย เท่บ่ <laughs> เอาเขาบ่ให้ถือโอ้แต่ว่ามันไม่โดนอ่ะเขาต้องหาแสงเด้เป็นคนหิวแสงนะต้องหาแสงหน่อยพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เอามุมนี้มุมนี้มุมเก่ามุมเดิมมุมเก่ามุมเดิม สิ่งมามือนี่ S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  มาพอเพียงเข้ากล้องหน่อย เอา <laughs> มาฉีดน้ำเร็วขอยืมปืนฉีดน้ำหน่อย
No.
No ส่งใส่แว่นตาใส่แว่นตาเหมือนแม่แล้ว โอ้ยพอเพียงแม่กลับแล้วพอเพียงไม่ให้ความร่วมมือแม่ไปละ
ไม่
ใส่ค่ะ ฉีดน้ำค่ะ ก็บอกเห็นอย่างกับเห็นนางเอ้ย มาส่งของจ้ากำลังรอบุ๊กอยู่ป้าพระอาทิตย์ตกดินสวยงาม พระอาทิตย์ตกดิน บ่เห็นหง บ่เห็นหงย้อนแสงบ่ ย้อนแสงสวัสดีจ้าสวัสดีปีใหม่ค่ะคุณ วิภาวดีสวัสดีจ้าไปเที่ยวไสจ้าสงกรานต์ แม่เผิงเบิ้งเวิงสิ่งบ่สิ่งบ่
แม่จ๋าอยากไปแล้ว
เดี๋ยวรอเขารอเอกสารก่อนลูกแป๊บนึงนะ โอ้ยข่อยกระย่านจะอีหยังเป็นหยังก็ข่อยหอบหยังมาเนี่ยข่อยหอบหยังมาเนี่ยพี่น้องกระเป๋าเด้อกระเป๋าตังโทรศัพท์ ขาตั้งกล้อง ที่สู้ ได้แป๊บเดียวหรอกได้สักครึ่งชั่วโมงก็ลงไว้ แต่ว่าถุงอันนี้เขาต้องพับใส่บ่
จริง
ถุงนี้ใส่ของมา สงกรานต์กะว่าให้ขายของก็เจ้าสวัสดีปีใหม่เด้อสวัสดีสงกรานต์จ้า ส่งของทุกวันนะคะเพื่อนๆใครจะสั่งของโปรยังมีเด้อกาแฟแถม XS กาแฟชาเขียวแถม XS ยังมี
แม่จ๋าน้ำพอเพียงจะหมดแล้ว
ก็ฉีดเล่นจะหมดอ่ะจะไปเอาน้ำที่ไหน ไม่มีน้ำนะไม่มีน้ำนะ อ่ะฉีดน้ำปิ้วปิ้วปิ้ว ฉีด ตรงกลางค่ะมองทางนี้หน่อย มองทางนี้หน่อยค่ะ ยังไม่เสร็จยังเลย ขออนุญาตก็จะ งดน้ำเปียกกระเป๋า เอากระเป๋าใส่ถุงก่อน กลัว เขาสาดน้ำบึ้มมาของในกระเป๋าเปียก
เออดี
อันนี้น้ำกินเอาน้ำกินมาด้วย
เดี๋ยวไป
ว่าอันนี้ที่ไปสนามไปเรียนฟอน รอนะคะรอแล้วรอแล้ว อย่าไปฉีดกินแอะ สวัสดีจ้าสวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์จ้า สวัสดีเด้อ รออันพนักงานเขาเจ้านั่นอยู่ เขาเจ้าหาคนมายิ่งกันบ่าโคตรอย่างให้อยู่หมองเก้าหมองเดิมนะจ้า อยู่หมองเก้าหมองเดิมมาส่งของโกดังเพราะว่าร้านที่เคยส่งประจำเขาไม่มารับนะ ก็เลยมาส่งเองที่โกดังร้านที่ส่งประจำร้านชิปป๊อกเขาปิด อะไรแม่เดินเล่นหมาน่ะ แม่เดินเล่น
เดินเล่น ยังบอกว่าไม่ให้เดินเล่น
ทำไมไม่ให้เดินเล่นรถก็มา อยู่ที่เก่าที่เดิมจ้ะ อยู่ที่เก่าที่เดิมเฮ้อ
แม่มา
อะไรลูก เป็นไงจ้าไปเที่ยวใส่ค่ะคุณบุญสาสวัสดีจ้า เมื่อเช้านี่คุณเพ่นกับมาสั่งกาแฟ
เลี้ยงหมาดูเขาเลี้ยงหมา
อัน เลี้ยงหมาเขาเลี้ยงหมา
นั่นไงหมา
ให้หมา เขาเจ้านมอย่างไม่จำ ทรงยังแบดสดใสสดใส วัน ว้ายอย่ายิงฉัน ว้ายมีคนสงกรานต์ช่วยด้วยช่วยด้วยว้ายเปียก <laughs> ว้ายเปียก <laughs> เรียกกูคือสิรอดมาน้ำถนน อุ้ยกะเบิงใส่สุดใส่หมวกใส่แว่นตาแน่ ใส่ดอกไม้แน่อู้เขากระสาดเท่านั้นแหละ <laughs> ไม้เขาสาดอุ้ยผมสีม่วงสีม่วง มาให้เขาสาดเต็มที่